ไฟเซอร์ แม่ไฟเซอร์ ตอนดูอาการ หนูไม่ได้เข้าไปดูแม่ เพราะว่าหนูของแม่แล้ว เขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร ยามันคงอัดไล่ แล้วทีนี้ หนูก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร แกก็เวียนหัว แล้วแม่แล้วแม่ก็อ้วกอ้วกออกก็เป็นน้ำนะแบบ
โอ้ยแขนขาเนาะมีการชา
กะเป็นลอยๆแล่ๆว่า
ใช่ไหม ไม่ได้แจ้งหมอเนาะ ไม่ได้แจ้ง คนเยอะไหม
ให้เราดม พอดมแล้วเราก็เลยนั่งนั่งลงแล้วบอกเราว่าเราไปอยู่หอประชุมนั่นล่ะพอเข็นเข้าไปเพิ่นก็บอกญาติว่าอ้อม บ้านที่
เออมีแต่แบบ
พยาบาลเลยถามว่า แม่มีโรคประจำตัวไหมหนูก็เลยบอกความดันบาดที่นี่เพิ่นก็เลยบอกว่าเราอาจจะเป็นเพราะที่นี่เพราะหนูไปฉีดมา หมอก็เลยบอกว่าให้เรากิน พักดูอาการ อันนึงแล้วสิตอบอีกอย่างหนึ่ง ไปเรียกพยาบาล แต่ พยาบาลฉีดยาให้แกแล้วนะแต่มารับที่หอประชุมเข้าไปห้องฉุกเฉินหมอก็ให้ การ ทำอะไรมาแกก็บอกว่าฉีดไฟเซอร์ไฟเซอร์ อันการที่เขาเจาะไขสันหลังไปตรวจผลยังไม่ออก แต่ตอนนี้คนไข้ ให้ เกลือแร่ใน
ไปเบิดแล้วอุดรอุดรโคราช
มาอยู่ในห้องไอซียู เพื่อที่จะดูแล
แล้วแต่หมอ
หนูก็เลยบอกว่าเพิ่นบอกว่าขอตรวจโควิดได้บ่ให้มีร่างกาย
ตามนั้นบ่
ไอ้ปอดติดเชื้อขึ้นมา
ครับ
บานที่นี่พอแล้ว
เราอนุญาตให้หมอตรวจตรวจสอบไหมแล้วแต่หมอเนาะ
หนูก็เลยบอกว่า
ตามนั้นบ่
ประชาสัมพันธ์นะครับทะเบียนรถบอใบไม้มอม้าเก้าแปดหนึ่งศูนย์กาฬสินธุ์ เฉียวชนนะครับบอใบไม้มอม้าเก้าแปดหนึ่งศูนย์กาฬสินธุ์นะครับ
ปอดติดเชื้อขั้นรุนแรง แล้วก็ มีเกลือแร่ในร่างกายต่ำมากๆแล้ว หมอก็เลยโทรมาหาญาติเพื่อ ขอเจาะ เส้นเลือดใหญ่ที่คอ เพื่อที่จะให้ยาไปฆ่าเชื้อในปอดแม่ ทางห้อง ไอ ซี ยู โทรมา บอกว่า หัวใจแม่หยุดเต้น หมอได้ทำการปั๊มหัวใจสิบกว่านาทีแล้ว แต่แม่ยังไม่ดีขึ้น แต่ทางเราจะช่วยเต็มที่ หมอก็เลยออกมาบอกว่า ช่วยแม่เต็มที่แล้ว แต่แม่เสียชีวิตแล้ว ปอดติดเชื้อ ขั้นรุนแรง
จริงๆเราเชื่อไหม สาเหตุที่แท้จริง
ไม่เชื่อหรอกค่ะ แต่หมอเขาบอกมาอย่างนี้ เขาก็แสดงความเสียใจอยู่ เขาก็บอกว่าเคสนี้ก็ไม่เคยเกิดขึ้น
ไปฉีดยาแล้วมันเกิดบ่คาดฝันแล้วก็มันฉับพลันมันเร็วเกินไปจั่งซี้นะครับ มันก็เฮ็ดจั่งใดล่ะ ผมก็อยากกราบวิงวอนหน่วยงานต่างต่างช่วยเหลือผมแหน่ ผมก็บ่แม่นคนร่ำคนรวย ผมก็เป็นคนยากคนจนแหน่จั่งซี้แหมครับ
ตอนนี้ยังช็อกอยู่เนาะ
ผมก็ช็อกอยู่ครับ ก็เฮ็ดจั่งใดก็พยายามทำใจกับภรรยาผมอยู่ครับตอนนี้ครับ
ได้รับรายงานเป็นทางวาจาก่อนเบื้องต้นนะรายงานที่เป็นเอกสารยังไม่ได้รับนะครับ แล้วก็เสียชีวิตนะครับ สรุปแล้วเคสนี้ที่เสียชีวิตเนี่ยน่าจะมีเรื่องของเกลือแร่ผิดปกติ แล้วก็ปอดอักเสบถามว่าเกี่ยวเนื่องกับวัคซีนหรือเปล่าเนี่ยคำว่าตอบว่าผมเองคงให้ความเห็นไม่ได้ ต้องเป็นคณะแพทย์และคณะกรรมการที่เขาจะพิจารณานะครับ แต่รับรองว่าผู้ป่วยรายนี้นะครับนะจะได้รับการพิจารณาเรื่องของเงินเยียวยาส่งเรื่องเข้าไปที่จังหวัดที่เขตที่กระทรวงแน่นอนนะครับ